คืนโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.ท่านผู้ชมครับพม่าประเทศเพื่อนบ้านของเรานั้นตั้งอยู่ตามแนวอ่าวเบงกอลและทะเลอันดามันทำให้มีชายฝั่งทะเลยาวถึง สองพัน ไมล์มีเมืองย่างกุ้งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดและมีการส่งออกที่สำคัญคือก๊าซธรรมชาติเนื่องจากประเทศพม่ามีแหล่งก๊าซธรรมชาติมากมายเช่นแหล่งยาดานาแหล่งเยตากุลและแหล่งซอติก้าในอ่าวเมาะตะมะซึ่งปตท.สผ.ได้ทำการลงทุนเพื่อนำก๊าซธรรมชาติจากแหล่งเหล่านี้กลับมาให้คนไทยได้ใช้ประโยชน์โดยได้ส่งคุณคณิตาสาสวัตตายุหนึ่งในนักบุกเบิกแหล่งพลังงานหญิงของไทยไปร่วมพัฒนาแหล่งซอติก้าซึ่งเราจะได้ก๊าซธรรมชาติจากแหล่งนี้เข้ามาประเทศไทยเมื่อไหร่ยากง่ายเพียงใดไปฟังพร้อมกันเลยครับ
ทำหน้าที่เกี่ยวกับการ ดูแลวางแผนการผลิตแก๊สของแหล่งต่างๆในโครงการพม่า แหล่งที่เรากำลังจะส่งแก๊สเข้ามาใช้ในเมืองไทย ซึ่งก็คือจะเพิ่มศักยภาพของแก๊สที่จะใช้ในเมืองไทย ก็นับว่ายากนะคะ เพราะว่าเริ่มมาจากอะไรที่เราไม่รู้เลยว่ามันมีหรือเปล่า เราก็ต้องใช้เวลาในการที่จะพิสูจน์ แล้วก็ประเมินมันว่ามันมีเริ่มค้นพบว่ามีแก๊สอยู่เนี่ยก็น่าจะประมาณปี สองพันหก จะผลิตประมาณปี สองพันสิบสาม ก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดถึงแปด ปี ความเป็นผู้หญิงมันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นอุปสรรค มันอยู่ที่ความรู้ประสบการณ์ แล้วก็โอกาสซะมากกว่า ถ้าบริษัทจะเติบโตอยู่ได้เนี่ยมันก็จะต้องออกไปที่อื่นๆในโลกนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกดีเพราะว่ารู้สึกว่าภูมิใจว่าอย่างน้อยเนี่ยเมืองไทยก็สามารถที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าได้ในเรื่องของพลังงาน การหาหรือการพัฒนาแหล่งพลังงานมากขึ้น เราก็จะเห็นคุณค่าของมันมากขึ้น ว่ามันไม่ได้หามาได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้อย่างรู้คุณค่าของมันนะคะ สิ่งที่พวกเราหรือว่าปตท.สผ.ได้ทุ่มเทที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่อยากจะให้คนไทยของเราเนี่ยมีพลังงานได้ใช้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ยี่สิบห้า ปี ปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมนักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย